มีประเด็นเรื่องเด่นคุณ อยู่กับ
ผู้จัดการ
ผจกผจก ยังไงเด่นคุณซีรีส์วายคุณน้อง
รับเล่นครับ
รับเล่นนะคะ
รับเล่นครับ
แล้วยังไงไปขุดมา10 ปี10 ชาติทัศนคติเปลี่ยนหรือยัง
โอ้โห มันตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอ่ะอันนั้นอ่ะตอนนี้คือไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
ใช่
แล้วจูบได้ไหม kissing kissing
หมายถึงว่าเล่นซีรีส์วายใช่ปะ
love scene อ๋อซีรีส์วายก็ต้องมีกระ
แต่น้องให้สัมภาษณ์ล่าสุดไปแล้วน้องทำได้นะเพราะว่ามันคือการแสดง
จูบมี love scene อ๋อ
น้องอยากทำมากน้องอยากลองอะไรใหม่
ใช่คือเด่นคุณก็ต้องบอกว่าชีวิตคนเป็นนักแสดงอ่ะมันต้องลองหลากหลายบทบาท
ๆใช่หลากหลายบทบาท
แล้วเราอ่ะ ต้องไปตัดสินเอาที่ผลงานว่าเขาเล่นดีไม่ดี
อ่าถูกต้อง
เขายังไม่ได้เล่นเลยค่ะคุณน้องถูกไหมล่ะ
ถูกครับ
จะไปตัดสินจะไปเบียดบังเขามันก็ไม่แฟร์กับเด่นคุณ ถูกไหมไม่แฟร์
ใช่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 
ถ้าสมมุติว่าเด่นคุณไปเล่นแล้ว ไม่เลิศไม่อะไรวิจารณ์ได้
อ่า
เพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะแต่นี้ยังไม่ได้เล่นเลยคุณน้อง
ใช่
ไม่เป็นธรรมนะคะ
น้องอยากเล่นน้องอยากเล่น
น้องอยากเล่นเปิดโอกาสให้เด่นคุณทุกคนช่วยกันแชร์หน่อย ให้เด่นคุณไปเล่นซีรีส์วายฝากเด่นคุณด้วยเพราะว่านี่ก็อยากเห็นน้องเป็นบทบาทซีรีส์วายเดือนหน้า
ฝากด้วยนะครับ
Pride Month แล้วต้องกรี๊ดกรี๊ดหน่อยกรี๊ดกรี๊ด
อืม